สวัสดีเพื่อนๆจ้า ยินดีต้อนรับสู่ UTriedGamer นะครับ วันนี้มา Dawn of Fire ถ้า My Singing Monsters ก็ต่อนะครับไปฟีโล พูดได้เพจ คืออะไรก็ไม่รู้ ไปเดี๋ยวเรา นี่ผม ส่งน้องไปที่ตัวของเกาะปาร์ตี้นะครับ นี่มีน้อง ไดโนเสาร์ไฟนะครับ น้องกองหินนะครับ น้องปุกปุย แล้วก็น้องแมวนะครับ ลืมไปอย่างนะครับ ถามว่า เราจะส่งกลับได้ไหม ส่งกลับไม่ได้ ผมต้องเอาน้อง <laughs> ไดโนเสาร์ไฟไปผสมต่อสิ คราวนี้ก็ต้องไปผสมใหม่นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะไปเดี๋ยวก็ค่อยผสมใหม่แล้วกันนะครับ คือ เพื่อนๆจะสังเกตว่าทางเพชรผมนี่เหลืออยู่246นะครับ ก็คือกัดฟันเอา เพชรนะครับ ไป อัปเกรดปราสาทนะครับ จู โอเคนะ ตอนนี้ จำนวนของเบ็ดนะครับได้60นะครับ ตอนนี้มี51ก็เราก็จะสามารถ รับน้องใหม่ได้ทันทีนะครับ โดยยังไม่ต้องเคลื่อนย้ายนะครับเดี๋ยวผมที่ผมยังไม่อยากแบบย้ายเกาะน้องไปไหนนะครับ เพราะผมรู้อยู่แล้วนะครับว่า เราต้องเก็บน้องไว้ผสมก่อนนะครับ แล้วค่อยส่งไปตัวไหนที่แบบยังไม่ต้องผสมครับ ตอนที่ส่งน้องไดโนเสาร์ไฟไปก็ลืมนะครับ อันนั้นลืมจริงๆ ลืมว่าเราต้องผสมก่อนนะครับ ต้องผสมก่อน เก็บเหรียญก่อนนะครับ ว่าทำไมของมันเยอะจังเลย ดูซิว่าเราเอาอะไรไปขายได้บ้างนะครับ ขายก่อน โอ้นี่ไง ประมาณสัก20ชิ้นนี่เราก็น่าจะสามารถ ทำให้แบบพื้นที่ได้ว่างได้แล้วนะครับ อันนี้สัก เขาได้แค่10นะ ก็จะเหลือ3นะเดี๋ยวเราไปเก็บใหม่ก็ไม่เป็นไรนะครับนี่30ชิ้นพอดีนะครับ เก็บ หุยอะไรอ่ะ ไข่สวยอ่ะ แต่กดรับตัวเหมืองก่อนนะครับ เพราะตัวเหมืองนี่เราจะได้ตัวของสลามด้วยนะครับ4ชั่วโมงนะเพื่อนๆมีโอกาสได้เห็ดกับได้ตัวสลามนะครับ นี่เห็นไหมวาง30นะครับ อ่ะไปเดี๋ยวเราไปรับน้องกันเลยนะครับ วันนี้เนี่ยผมต้องมาผสมใหม่นะครับเห็นปะ เพื่อน เดี๋ยววันนี้เรา ตัวนี้เป็นตัวน้องโบสกัดนะครับ น้องช้างนะ นี่ วางก่อน คืออะไรอ่ะ อ๋อ ได้10น้องนะครับสำหรับ เผาไฟนะ อะไรที่ผสมกับไฟแล้วได้10นะครับ เราก็จะได้นี่นะ เราก็ เพราะผมเอารู้สึกว่าจะขายไปตัวหนึ่งนะ แต่ตัวของน้อง เนี่ย อันนี้ต้องไปอีกเกาะหนึ่งนะครับ นี้ต้องไปอีกเกาะหนึ่ง เก็บไว้ก่อนไหมตัวเนี้ย ผมควรจะเก็บไว้ไหม เอามาวางไว้ฝั่งนี้ก่อนแล้วกันเนาะ พื้นที่คงยังไม่เต็มหรอกนะครับอ่ะเราไปรับน้องกันดีกว่านะครับ น้องคองเกิลนะครับ น้องกองปูเราเองเรานี่เองนะ <laughs> เป็นแบบเป็นเขาเรียกเป็นฟันกระต่ายที่ไม่เท่ากันนะครับ ซีซ้ายซีขวาที่ยาวไม่เท่ากันนะครับ แต่ค่อนข้างน่ารักเลยทีเดียวเชียวนะครับ แล้วก็ตัวกองนี้เป็นตัวกองคว่ำนะกองไม่หงายนะครับ ลักษณะเป็นกองคว่ำนะเดี๋ยวผมวางไว้ตรงนี้ เอ้ยคองเกิลนะครับ ได้ 425 XP ครับ กับ 425 เหรียญนะครับ อันนี้คือ เดี๋ยวรอบต่อไปเราต้องอัปเกรดอะไร 100 เพชร ผมก็จะกัดฟันทนต่อไปนะครับ อันเนี้ยนะผมต้องมา ผสมใหม่ครับสำหรับน้องไดโนเสาร์ไฟนะครับ นี่ เพราะตัวน้องไดโนเสาร์ไฟถึงเราจะได้แล้วแต่ที่เกาะนี้เราไม่มีนะครับ เดี๋ยวต้องเวลากดบีดแล้วหาไม่เจอนะครับ ผมกดบีดให้ดูนะ หาน้องไดโนเสาร์ไฟนะครับเห็นปะ ไม่มีนะครับเห็นปะเพื่อนๆจะเห็นว่า น้องไดโนเสาร์ไฟไม่มีนะครับ หายไปเลยนะครับ <coughs> แล้วเราก็ต้องมาทำการบีด สำหรับตัว4เบ็ด3เบ็ดอะไรแบบนี้ต้องใช้ตัวน้องของน้องไดโนเสาร์ไฟเพิ่มนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูก่อนแล้วกันนะครับ ว่าเราจะ ผสมตัวไหนต่อนะครับเพื่อนๆเห็นไหมตัวไหนที่เราผสมติดแล้วนี่ ได้แล้วเขาก็จะไม่มีตัวสัญลักษณ์เครื่องหมายตกใจให้นะครับ นี่อันนี้เห็นปะอันนี้คือใช้ตัวของน้องไดโนเสาร์ไฟนะอันนี้ผมต้องข้ามไปเลยนะครับหินกับไฟเนี่ย นี่หินกับไฟอันนี้นะนี่ เมื่อวานผมจะบีดอะจะบีดแล้วก็เอ้า โดนย้ายเกาะไปแล้วนะครับลืม เรื่องย้ายเกาะนะครับ ตัวเมื่อกี้อ๋อน่าจะเป็นน้องนี่เลยน้องกอกตีแน่เลยนะครับ เดี๋ยวนี่ล่ะ ต้นไม้ หิน หิมะต้นไม้หินไฟนะครับต้นไม้หินหิมะ หินหิมะ น้องกองนะครับน้องกองตีพุง ต้นไม้12ถ้าอย่างนี้ก็น่าจะบีบสำเร็จนะครับ แล้วก็ หินไฟนะครับหินไฟ อ๋อหินไฟก็น้องอันนี้เหมือนกันโอ้ยตายแล้วเห็นไหม น้องไดโนเสาร์เหมือนกันนะครับเราก็ต้องดูตัวใหม่นะครับ เห็นไหมผมต้องข้ามไป2ตัวเลยเห็นไหม ในการที่เราแบบย้ายน้องมาไหนหินไฟนี่นะเนี่ยเห็นไหม เนี่ยหินไฟนะเห็นไหม น้องโบกาดนะครับต้นไม้น้ำหิมะนะครับต้นไม้น้ำหิมะ น้ำหิมะ น้ำหิมะนะครับ น้ำหิมะตัวไหนอะ น้องแมวแน่เลย ผมย้ายน้องแมวไปแล้วด้วย โอ้ตายแล้วหลายตัวเลยอะ เดี๋ยวต้องมาผสมใหม่หมดเลยนะครับเนี่ย ใช่ไหม นี่ไง ย้ายไปแล้วสิ ปัญหาการย้ายเกาะก่อนที่เราจะนี่นะครับ ก่อนที่เราจะบีดนะครับนี่แหละ8 ชั่วโมงอ่ะน่าจะไม่มีปัญหานะครับ เฮ้ยได้อีก5เพชรนะไปอ๋อเมื่อกี้ยังไม่ได้รับสินะครับ อันนี้ teleport นะครับ ก็อีกตัวหนึ่งก็ได้อีก5เพชรครับตัวนี้ผมพยายามจะเก็บให้ถึง400ก่อนนะแล้วค่อยมาเก็บ นะครับ ซื้อเครื่องทำก่อนอ่ะ ช่วงนี้ก็กำลังตีเลยนะเดี๋ยวผมดูก่อนนะว่ามีอะไรให้โอ้ไม่มีอะไรเลยนะครับ ใช้เป็นตัวนี้เหรอ ต้องใช้นี่อันนี้อันนี้อันนี้นะครับ ป้อนขนมก่อน เลเวลคือเป็นเลเวล2นะครับ ไม่พอใช้แอปเปิลนะครับ นี่ผมก็ทำเป็นแอปเปิลไปก่อนนะครับช่วงใช้นะ พื้นที่เต็มนะครับ <coughs> อ่ะ ตอนนี้อยู่ที่เลเวล2นะเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันนะครับ น้องกองปูนะ โหสับใหญ่เลยอะUTriedGamer นะครับ My Singing Monster นะครับ Dawn of Fire นะ ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านมากๆเลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับน้องกองปูที่สุดแสนจะน่ารักนะครับ กับกองคว่ำๆของเขาสีม่วงๆนะ ก็ดูแบบรูปลักษณ์ก็แปลกๆไป จากตัว My Singing Monster เดิมนะครับ ดูแบบแปลกๆไปน้องกองปูนะครับ วันนี้ขอบคุณเพื่อนๆมากๆครับ สวัสดีครับ